สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะจะเป็นคลิป random มันก็คือข้อความจากจักรวาลนั่นแหละ แต่ว่าจะเป็นหัวข้อในแง่ของการเข้าใจตัวเองผ่านไพ่ทาโร่นะคะ ซึ่งแม่หมอจะเปิด 6 ใบนะคะ ก็เรามาดูกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณกันก่อน The World 2 ใบนะคะ 4 ดาบ พลังงานของคุณนะคะ เหมือนคุณเจอเรื่องอะไรมาเยอะ ผ่านอะไรมาเยอะ มีประสบการณ์มากมายในชีวิต คุณได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างแล้วนะคะ จนมาถึงจุดนี้ จุดที่คุณแบบว่า จุดที่คุณบางทีคุณก็รู้สึกว่าอยากแบบอยู่เงียบๆบ้าง อยากที่จะไม่ข้องเกี่ยวกับใคร อยู่สงบสงบ อยากจะแบบว่าไม่รู้อะไรบ้างอะ แบบเป็นผู้ไม่รู้บ้างอะไรบ้าง โดยที่ไม่ต้องมีใครมาวุ่นวายกับคุณ เหมือนคุณอยากที่จะใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ อยากวางมือจากอะไรบางอย่าง โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะว่า คุณจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นผ่านไพ่ทาโร่ในครั้งนี้อย่างไรนะคะ ใบแรกนะคะ 5 ไม้เท้า ตำแหน่งนี้เนี่ยคือตำแหน่งของคนอื่นมองคุณยังไง ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ เรามองว่าคนอื่นเนี่ย รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ มี เขาเรียกว่ามีพลังในการแบบต่อสู้สูง คุณจะไม่ยอมใครง่ายๆ เวลาคุณเจอเรื่องอะไรที่ไม่เป็นธรรม คุณจะแบบ จะทวงคืนความเป็นธรรมให้ถึงที่สุด ไม่ว่าจะเป็น ของใครก็ตาม คุณก็จะเต็มที่ คือถ้าคนอื่นได้รับความไม่เป็นธรรม คุณก็จะแบบว่า เป็นตัวตั้งตัวตีในการที่แบบ เฮ้ย ต้องไปเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองสิอะไรอย่างเงี้ย คือคนอื่นเขาก็จะ เห็นว่าคุณเป็นคนที่แบบ เก่งอะสู้คน เป็นคนสู้ ไม่ยอมคนนะคะ ประมาณว่าฆ่าได้หยามไม่ได้อะไรอย่างนี้ ต่อไปนะคะ ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สอง เจ็ดไม้เท้า คุณดูพลังงานสองใบนี้ คนอื่นมองคุณแบบไหน ตำแหน่งที่สองเนี่ย เป็นตำแหน่ง ของ อะไรคือ จุดเด่นที่สุดในตัวคุณ แล้วคุณได้เจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้านะคะ ยืนหยัดเพื่อตัวเอง ไม่ยอมคน ไม่ยอมให้ใครมาแบบ ด้อยค่าคุณ ไม่ยอมให้ความคิดของคนอื่นมาทำให้คุณไขว้เขว นั่นคือจุดเด่นที่สุดในตัวคุณเลย คุณจะแบบว่า คือใครจะทำไม ฉันจะเป็นแบบนี้ ฉันจะคิดแบบนี้ ฉันจะทำแบบนี้ ตราบใดที่สิ่งที่คุณคิดนั้นน่ะ มันดำรงอยู่ในความดีนะคะ คุณก็จะไม่ยอมให้ใครมา ทำให้คุณแบบ ต้องลดคุณค่าของตัวเองอะ ต่อไปนะคะ ตำแหน่งที่สาม แปดถ้วยนะคะ ตำแหน่งนี้ เกี่ยวกับความกลัวและอุปสรรค ตำแหน่งนี้นะคะก็คือ ความกลัวหรืออุปสรรคอะไรที่คุณควรที่จะรับมือ 8ถ้วยขึ้นมาเรามองว่า มันเป็น หนึ่งคือถ้ามันเป็นความกลัวเนี่ยมันเหมือนเป็นความกลัวเกี่ยวกับ การต้องหันหลังให้กับอะไรบางอย่างในชีวิต หันหลังให้กับครอบครัวเพราะคุณต้องไปต่างประเทศอะไรเงี้ยหรือหันหลังให้กับ ความสำเร็จที่คุณสร้างไว้ เพื่อออกตามหาความฝันอื่น หรือหันหลังให้กับความรัก ก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าพูดถึงอุปสรรค มันก็ทำนองเดียวกัน สิ่งที่คุณต้องรับมือคือการเผชิญหน้า กับ การเปลี่ยนแปลง เพราะว่า8ถ้วยเนี่ย คือการทิ้งบางอย่างไว้เบื้องหลังแล้วเดินต่อไปข้างหน้า ฉะนั้นถ้าหากเรายอมรับการเปลี่ยนแปลง ยอมรับว่าโอเคมันจะต้องเกิดขึ้น และเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่า แบบนั้นอาจจะทำให้คุณยอมรับได้ง่ายขึ้นอาจจะทำให้คุณหันหลังให้กับอะไรบางอย่างได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะตำแหน่งที่4ตำแหน่งที่4 10เหรียญนะคะ ตำแหน่งนี้ คือ โอกาสอะไรที่ คุณอาจจะพลาด โอกาสอะไรที่คุณอาจจะพลาดไป โอกาสอะไรนะคะที่คุณ อาจจะพลาดไป10เหรียญขึ้นมา สิ่งที่เราสัมผัสได้จาก10เหรียญนะคะ มันเหมือนกับ เป็นความปรองดองในครอบครัว เหมือนมันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่าง ที่ จริงๆแล้วคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณอยากให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นในรูปแบบไหน คือถ้ายกตัวอย่างแบบว่าทะเลาะกับคนในครอบครัวอย่างเงี้ย คุณสามารถยอมได้เพื่อที่จะรักษา ความกลมเกลียวเอาไว้ หรือคุณสามารถที่จะ ปล่อยวางด้วยการไม่อคตินะคะ เพราะดูจาก พลังงานของคุณเนี่ย ดูจากจุดแข็งของคุณ อะไรต่างๆแล้ว เรามองว่าบางทีคุณอาจจะเป็นคน หัวรั้นเกินไป หรือว่าดื้อเกินไป บางทีก็ไม่ยอมใครเลย แม้กระทั่งคนในบ้าน ฉะนั้นใน ตำแหน่งนี้พูดถึงโอกาสที่คุณอาจจะพลาดไปเนี่ย มันเหมือนกับ เป็นการย้ำเตือนให้คุณ หันมาเอาใจใส่ความรู้สึก ของคนใกล้ตัวให้มากกว่านี้ ปล่อยเรื่องความถูกความผิดไปก่อน ถูกผิดอาจจะ เป็นเรื่องหลังจากนั้น คือเราอาจจะแบบว่า ติดอยู่กับว่า เอ้ย เธอทำผิด ฉันถูก อะไรเงี้ย แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้สำคัญเท่า เธอเข้าใจสิ่งที่ฉันทำไหม หรือ เราเข้าใจกันไหม แล้วทำไมเธอถึงทำแบบนี้ คือมันเป็น ถ้าเราได้พูดคุยเหตุผลกัน มันอาจจะทำให้อะไรๆดีขึ้น แล้วก็เข้าใจกันมากขึ้น เพราะว่าแต่ละคนก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบอะค่ะ บางทีการใช้มาตรการ เขาเรียกว่าอะไร การใช้มาตรฐานของคนคนหนึ่งในการตัดสินคนคนหนึ่งอะ มันก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น คุณอาจจะต้องหาตรงกลางระหว่าง การแบบ อ่อนหรือว่าแข็งกับใคร บางคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วความสุขมันจะบังเกิดขึ้นได้มากกว่านี้ บางทีความสุขอาจจะไม่ใช่การ ทำทุกอย่างอย่างถูกต้อง ทำทุกอย่างอย่าง ตรงไปตรงมา หรือ เห็นทุกอย่างถูกต้องเสมอไป แต่ความสุขมันคือความสบายใจ มันคือ ความรู้สึกประนีประนอมกับ คนที่เรารัก การอภัย ให้คนที่เรารัก การเข้าใจกัน ความสัมพันธ์ที่มันแบบ ความสัมพันธ์ที่มันกลมเกลียวแล้วก็อบอุ่นนั่นแหละค่ะ ที่เป็นความสุข ที่มันยั่งยืนนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ตำแหน่งที่5 The Moon The Moon นะคะ ในตำแหน่งนี้คือ area ไหนในชีวิตคุณนะคะ ที่ต้องการให้คุณหันมาสนใจเดี๋ยวนี้ จะเรียงประโยคยังไงดี เพราะว่า <laughs> มันเป็นภาษาอังกฤษ คือตอนเนี้ยจุดไหนในชีวิตของคุณอะที่คุณจะต้องให้ความสนใจด่วนเลยตอนนี้นะคะ The Moon ขึ้นมา The Moon เกี่ยวกับความคิด เกี่ยวกับความคิดที่มันไม่กระจ่างชัดนะคะ ความรู้สึกภายในใจ ความกลัว ความสับสน ความไม่มั่นคงในจิตใจนะคะ เหมือนคุณเนี่ยในรูปเขายืนอยู่ในความมืด แล้วก็มีหมาป่า2ตัวอยู่ข้างหลัง เขาไม่มั่นคงในจิตใจ แล้วเขาก็กลัวว่าข้างหน้ามีอะไรหรือเปล่า ข้างหลังก็เหมือนจะถอยไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย ฉะนั้นมองว่าจุดนี้ คนที่คุณจะต้องใส่ใจที่สุดในตอนนี้คือตัวคุณเองก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณพักผ่อนเพียงพอหรือเปล่า นอนพอไหม กินอิ่มไหม นอนหลับหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย คุณจะต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อน ตอนนี้พักเรื่องต่างๆไว้ แล้วให้ความสำคัญกับตัวเองในเรื่องของการพักผ่อน กินอิ่มนอนหลับนะคะ แล้วก็ความคิดเนี่ยบางทีเราห้ามกันไม่ได้ เราคิดมาก คิดทบคิดวกวนไปมา ฉะนั้นถ้าหากคุณรู้ตัวว่าคุณคิดมากเมื่อไหร่ คุณอาจจะลองหา อะไรทำงานอดิเรกก็ได้นะคะ ทำอะไรก็ได้ที่จะ ช่วยให้คุณออกจากวังวนความคิด ที่มันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรคุณ หรือถ้าหากตอนนี้คุณมี ความคิดอะไรบางอย่างภายในใจแล้วคุณยังไม่กล้าลงมือทำเรามองว่า ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณควรจะใช้สัญชาตญาณในการนำทาง ฟังเสียงหัวใจของตัวเองค่ะว่าหัวใจของคุณ เรียกร้องอะไร ต้องการอะไร แล้วบางทีคุณอาจจะได้เจอคำตอบ ที่แท้จริงนะคะ ต่อไปนะคะตำแหน่งที่6ตำแหน่งสุดท้าย Knight of Swords นะคะ อัศวินถือดาบ อัศวินถือดาบ มาในตำแหน่งที่6นะคะ ตำแหน่งที่6คือ next step ของคุณ ใน next step ของคุณต่อจากนี้นะคะ สิ่งสำคัญอันดับแรกคืออะไร Knight of Swords ขึ้นมา อัศวินถือ เมื่อกี้บอกว่าอัศวินถือดาบใช่ไหม อัศวินถือดาบขึ้นมา เรามองว่า ก้าวต่อไปของคุณในเร็วๆนี้นะคะ ก็คือ การ ฝ่าฟันอุปสรรค การเอาชนะอุปสรรคให้ได้ อุปสรรค ขึ้นตรงกันเลยนะคะ อุปสรรคที่ตอนแรกขึ้นมาเป็น8ถ้วย คือการหันหลังให้กับอะไรบางอย่าง การเดินออกมาจากอะไรบางอย่าง การเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ทิ้งอะไรบางอย่างไว้เบื้องหลัง ถ้าหากคุณมีเรื่องอะไรบางเรื่องที่มันทำนองเนี้ยค่ะ บางทีถ้าหากคุณยังไม่ได้ลงมือทำ ยังไม่ได้ตัดสินใจ ยังไม่ได้เลือก เรามองว่ามันถึงเวลาที่คุณจะต้อง เลือกแล้ว เพราะว่าคุณยังลังเลอยู่เนี่ย The Moon ยังลังเล ยังไม่แน่ใจ กลัว กังวลไปหมดเลย ก่อนอื่นนะคะ เคลียร์ตัวเองก่อน เคลียร์ตัวเอง เคลียร์ กับ ไม่ว่าจะเป็น ความบาดหมางอะไรกับใคร กับคนที่เรารู้สึกว่า เขามีค่ากับเราอะ เคลียร์ให้เรียบร้อย เปิดใจ นะคะ แล้วพอเคลียร์ทุกอย่างเสร็จเนี่ย ก็ กลับมาที่การเผชิญหน้าค่ะ กับอุปสรรค กับความกลัวของคุณ แล้วเราเชื่อว่าคุณจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนนะคะ ใต้สำรับนะคะ The Fool The Fool หลังจากนี้ คุณจะได้เป็นตัวของตัวเอง คุณจะเป็นอิสระ คุณจะได้โลดแล่นโลดโผน แบบสบายใจแล้ว พอทุกอย่างมันเคลียร์ปุ๊บ คุณอยากทำอะไรคุณได้ทำละ อยากเสี่ยงอะไรคุณได้ไปเสี่ยง อยากเที่ยวคุณได้ไปเที่ยว คุณจะสบายใจขึ้นนะคะ สบายใจกว่าเดิมจริงๆ โอเคค่ะ และนี่ก็เป็น คำทำนายของคุณในวันนี้นะคะ กับการเข้าใจตัวเองผ่านไพ่ทาโร่ ถ้าหากคุณเข้ามาฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกพลังงานอะไรบางอย่าง นั่นอาจจะเป็น ข้อความที่สื่อถึงคุณ โดยตรงก็เป็นได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ